สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ บรรยากาศ5 โมงเช้าครับพี่น้องลมแห้งคือเก่านะครับมื้อนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่น้องมาเบิงงัวทอง2โตนะครับทอง6เดือนกว่ากับทอง8เดือนนะครับเป็นงัวของพ่อสีครับสวัสดีครับพ่อสีครับ
สวัสดีครับ
ต้นนี้ต้องบอกว่าอ้วนและก็เลิกนะพ่อเนาะ
ครับ
อ้วนหนาเลิกครับพี่น้องเป็นงัวทอง6เดือนนะครับพี่น้องนี่ครับผู้ใดมักงัว อ้วนๆลึกๆนะครับมาจากบ้านหนองไข่นกนะพอเนาะ
ครับ
บ้านหนองไข่นกครับตำบลหนองไข่นกอำเภอม่วงสามจังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้แบ่งปันทั้งหมด2โตนะครับ2โต นะครับประกันทองทั้ง2โตครับพี่น้องอ่ะบรรยากาศ5 โมงเช้านะครับเบิ้งน้อง อ้วนๆพุ่มๆนี่ก่อน นะครับ แบบอ้วนพี่น้องเอ๋ยนะครับ ตัวที่หนึ่งครับเป็นงัวสีออกดำแดงนะครับท้ายสูงได้ครับพ่อ
สูง145บวกลบครับ
145บวกลบครับหนาลึกทองกับเจ้านี่ครับพ่อพันธุ์นี่พี่น้อง นี่ครับเจ้าช้างแดง6เดือนกว่าครับพี่น้องครับ อ้วนๆหนาๆดังลึกที่พ่อสีเปิดจักบาทครับพ่อ
เปิด 39,000 ครับ
เปิดลัก3ครับพี่น้อง 39,000 ราคาก็คุยกันได้นะพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
สูง145ครับพี่น้องครับ เป็นงัวที่หนังหนาแห้งและก็เลิกนะครับเป็นงัวอ่างลึกแห้ง นะครับเคยมีลูกจักโตครับพ่อสี
ลูกอันนี้ตัวสองในท้องครับ
ลูกที่2ในท้องนะครับเคยมีลูกกัน1โตลูก2ในท้องครับคอผู้ดำจมูกดำมอฉีกเบาแหวงครับพี่น้องนอกใหญ่ ใหญ่มีแต่แนวใหญ่ๆพี่น้อง
ครับ
39ครับประกันท้องเนาะพ่อสีเนาะ
ครับประกันท้องครับตรวจท้องแล้วครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับอาจติแดดบ่เพียงพอปานใดเด้อพี่น้องนะครับท้องเอาเบิ่งใบสมใบใหญ่เขาหยัดนั่งนะครับ ท้องกับเจ้าช้างแดงนะครับพ่อพันธุ์นี้ วันที่ผสมครับวันที่26เมษายน67กำหนดคลอด6มกราคม68ครับใบหลอดครบ นะครับ พอสีประกันทองให้ ท้อง6เดือนกว่าๆแล้วสีออกดำแดง นี่ครับ โอ้ยเลือกแห้งพี่น้องเลยเบิ้ง ละเอียดมั่วครับ ป้าถูกมาอ่างดีเดี๋ยวพอ
ครับน้ำล่างเพิ่นดีพร้อม
<laughs> อ่างลึกแห้งนะครับนอกใหญ่พี่น้องเลยขาใหญ่ 39,000นะครับแดดบ่ปันใดเด้อพี่น้องมื้อนี้
เพิ่นส่งลูกพร้อม
ให้ลูกงามบ่พอ
ครับลูกงามครับ
มั่วแบบนี้พี่น้องก็ออกลูกมางามเลยครับ
เพราะว่า ลูกแรกมันเป็นตัวเถิกนะครับ
อ๋อตัวเถิก เครื่องดำครับพ่วงหางดำนมสีเต่าบ่มีติงครับ เป็นงวดที่หนังหนาอ่างลึกดี ใส่ละเดียด เดียดสลัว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 เมฆก้อนเมฆไหล สูง145ครับพี่น้อง พอสีเปิดราคาไว้ 39,000เด้อพี่น้องเด้อ นะครับรอราคานี่ก็ส่งฟรีจักกิโลครับพอมื้อนี้
150 โลครับ
เอา150กิโลครับส่งฟรี ประกันทองให้ขาถกขาถอนประกันให้15 หมื่นนะพอสีเนาะ
ครับ
ครับตัวที่2กับใกล้คลอดแล้วตัวนั้นลัก2ตัวจะเบิ่งกัน อ่ะพี่น้องเบิ่งนะครับซ้ำเดียด พี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโต โอ้ เป็นงวดที่หนังหนาอ่างลึกนะครับหมอสลับเอาเป็นแม่พันธุ์นะครับเล็บดีก็เท่าดีครับน้ำลางล่าไปหอดนมนมกะงามครับนมสีเต่านะครับ ท้อง6 เดือนกว่า พ่อสีเปิดในราคา39นะครับราคานี้สามารถคุยกันได้ นะครับ หลังนี่เป็นร่องเลยพี่น้องอ้วน
ครับหลังมันแตกดี
<laughs> แต่ควายยากเลยพี่น้องหลัง
ครับ
นี่ครับ ผู้ใดมักงัวสไตล์แบบนี้ครับออกบามันลูกผสมพี่น้อง กรอบหูดำจมูกดำโมสิโกแวงครับนี่คือเบาทาแดด แดดออกแล้ว นะครับมือนี้ลมแห้งแล้วก็มีพรก้อนเมฆหลายนะครับ นอกใหญ่โอ้มัวตัวนี้
แต่เพิ่นเป็นสาวพุ่นเขาเจ้าก็ให้ 7-8 หมื่นพุ่นนี่
แม่นครับพอ
ครับ
ว่าแบบนี้นะครับราคา เป็นอยู่ได้พี่น้องว่านักลึกกว่านี้ นะครับใจลูกงาม ท้อง6 เดือนกว่าประกันทองครับสนใจโทรมาหาพ่อสีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหางัวเลิกๆใหญ่ๆนะครับสูง145ต่อไปกับสิไปเบิง แม่ท้องอีกตัวหนึ่งพอจูงยางให้เบิงจักหน่อยนะครับพ่อ นะครับงัวบ่ส้นบ่ยังนะครับพี่น้อง
หูอยู่ครับแต่ว่าจับมันหด
โอ้ จับแล้วเพิ่นอยากจังได๋ล่ะเพิ่นย่านกล้องผม
เพิ่นย่าน
ก็เลยให้มันยืนเองไป
ว่าบ่เคยพ้อกล้อง
ครับยางง่ายคือยังนี่ล่ะ ต่อไปครับไปเบิ่งตัวที่2ครับ ตัวที่2ครับเป็นงัวทอง8 เดือนกว่านะครับพี่น้องทองกับเจ้าฮิวโก้นะครับ ท้องใกล้คลอดนุ่มบวมแล้วพี่น้องเอ๋ยนะครับเป็นลูกที่2ในท้องนะพอเนาะ
ครับ
นะครับเปิดจักบาทครับพ่อครับ
28,500ครับ
เปิดไป 28,500ครับเป็นงัวทองใกล้คลอดแล้วพี่น้องเอ๋ย นี่ครับ สูง100เท่าไหร่ครับพ่อ
140บวกลบครับ
140บวกลบครับพี่น้องท้อง8 เดือนกว่า นี่ครับลูก2ในท้องแล้วพี่น้องนะครับ นี่จมูกดำโมชิกปแวงขีบหูดำ นะครับผลเรียบดีสดดี ท้องกับเจ้าฮิวโก้นะครับพ่อพันธุ์นี้ นี่ครับวันที่ผสมครับวันที่1 มีนา 67กำหนดคลอด10 ธันวา 67ครับไปหลอดครบนะครับ ประกันทองนะพอเนาะ
ครับประกันท้องครับตรวจท้องแล้วครับ
ยังตรวจอยู่ว่านมบวมปะนะ
ครับตรวจครับ
<laughs> เอาตรวจ
ครับ
นะครับพี่น้องนมบวมล่ะมันจะมีกรณีหนึ่งครับพี่น้องนมบวมเนี่ยเขาแยกลูกมานะพอเนาะ
เอาเพื่อความมั่นใจหลอดนะ
บาง ว่าความมั่นใจบางเทีว่านมบวมสิออกบ่แม่นได้พี่น้องเจองัวขี้โพน
ครับ
<laughs> งัวขี้โพนแยกลูกมา
นี่ลูกมันเตะสวงแล้ว
อ่ะ ครับเล็บดีก็เท่าดีประกันท้องครับส่งฟรี150 โลนะพอเนาะ
ครับ
สูง150ไปสูง140บวกลบ โอ้อ้วนที่สุดแล้วพอ
ครับ
โอ้พี่น้องมึงท้องที่น้อง ว่าหาตาตรวจก็ได้พี่น้อง
ครับ
<laughs> ผมมั่นใจ
ครับ
<laughs> ต้องนุ่มติดแล้วพี่น้อง <laughs> บ่แม่นอีก
<laughs> นมมันบวมแล้ว
2-3 อาทิตย์ก็คลอดได้พี่น้อง
ครับ
กำหนดคลอดเพิ่น10 ธันวาได้พี่น้องเด้อ อ่ะกระดอกก่อนประมาณอาทิตย์นึงกันนะจะเป็นตัวแม่นะครับ ออกก่อนส่วนมากจะเป็นตัวแม่
เพราะว่า ลูกแรกมันเป็นตัวเถิกนะ
ตัวเทิร์กมันพอเอา 28,500 สูง140บวกลบนะครับราคาคุยกันได้เด้อพี่น้องโทรมานะครับ นางคือหนังค่อนข้างดีเป็นว่าลูกสองในท้อง นี่ครับลูกสองในท้อง 100% เลยนี่เมืองนุ่มคนโหลดเนี่ยงามคือยัง นะครับโอ้เขาเอิ้นว่าเขายังว่าเขาดอนวะ
ครับมันเป็นเขาดอ
ว่ามาเขา มันเป็นส่งมัน
ครับ
เป็นส่งของเพิ่น โอ้สมบูรณ์นะพี่น้องนะบ่เมืองข้างๆบ่อ้วนนะเบิ่งข้างหลังบ่อ้วนเยอะว่าแต่
ครับ
ผุนท้องครับ นี่ครับนมบวมเลยเด้ น่าซื้อไปรุ่นลูก 28,500 นี่เห็นปะ
ครับ
ที่อยากเบิ่งข้างๆบ่อ้วนปานใดว่าเบิ่งหลังโอ้ท้องบ่ธรรมดา
<laughs>
เอา28,500
ท้องเพิ่นลงแล้ว
ครับผมลงแล้วนะครับใกล้คลอดแล้วเอาหูความว่าตัวนี้นี่ใช้เชือกนะครับ28,500สนใจโทรมานี่ครับเป็นว่าลูกแหลกชัดเจนลูกสองในท้องนะครับเขามารุมเดียม
ครับบ่มีบ่ทันได้มีบัก
ครับมันเป็นงัวส่งแบบเนี้ยเขาแบบเนี้ยเอา
ครับ
สนใจโทรมาส่งฟรี150โลนะพอเนาะ
ครับ
อ่ะเห็นน้ำงามจังน้อยลูกอ่ะจัดทายจังน้อยหูไหล ยายพอซีจัดทายเบิ้ง อ่ะโอเค นะครับมือนี้ครับมีงัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็งัว เล่นกลางอีกหนึ่งตัวนะครับสนใจตัวใดโทรเลยโทรหาพ่อสีได้นะครับพิกัดบ้านหนองไข่นกครับตำบลหนองไข่นก อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีครับหลายๆท่านกะเกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้วอยากได้งัวไปเลี้ยงจักโตจักโคมกะว่าไปครับพี่น้องครับสองตัวนี่ซื้อไปกะต้นนี้ไปแล้วไปกินน่องรถเนี่ย
ครับ
<laughs> เลี้ยงบ่โดนกันเลยดูแล้วพี่น้องไปรุ่นเอานะครับจะมาซื้อสองตัวละอ่ะพิกัดบ้านหนองไข่นกเด้อพี่น้องนะครับตำบลหนองไข่นก อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับภาพอาจสิมืดแน่แจ้งแน่ต้องกราบขออภัยนะครับมีแดดแน่ลมมันแห้งพี่น้องมือนี้แล้วก็เมฆหลายนะครับพายุเข้า อ่ะเฟซกับ ไลน์ภาษีบอยเล่นนะครับเน้นโทรเด้อพี่น้องอาจจะบอกเร็วๆแน่เพราะว่าบ่อยากให้คลิปมันยาวนะครับไปจูงยางจังหน่อยพอ สูง140บวกแล้วโอ้อ้วนเติบพี่น้องไปงางลูก หนุ่ม เดี๋ยวตัวผู้ตัวเมียเนาะ